ผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งกลายเป็นแม่ม่ายหลังจากที่สามีของเธอนั้นโดนเกณฑ์ไปเป็นทหารแล้วก็เสียชีวิตนะครับในการสู้รบในสงครามในพม่าโดยที่รายงานของ บี บี ซี แผนกภาษาพม่าเนี่ยเขาเล่าเรื่องเกี่ยวกับผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งไม่เคยจินตนาการว่าชีวิตของเธอนั้นจะเปลี่ยนไปอย่างมหาศาลในช่วงเวลาเพียงไม่กี่เดือนเรื่องราวซึ่งเกี่ยวกับผู้หญิงคนนี้คือผู้หญิงอายุเพียงแค่ ยี่สิบห้า ปีเองนะฮะกลายเป็นแม่ม่ายลูกสามหลังจากที่สามีผู้เป็นเสาหลักหาเลี้ยงดูครอบครัวนั้นถูกเรียกตัวไปเป็นทหารในสงครามในพม่าแล้วก็ถูกส่งไปอยู่ที่แนวหน้าในสมรภูมิในการสู้รบโดยที่ผู้หญิงเขาก็เล่าให้นักข่าว บี บี ซี ฟังว่าครอบครัวของเธอนั้นยากจนแล้วก็ดิ้นรนอย่างหนักแค่ชีวิตก็พออยู่ได้ตอนที่มีเขาอยู่นะฮะในเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาทหารซึ่งเข้ายึดอำนาจทางการปกครองตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ได้ประกาศ เกณฑ์ทหารภาคบังคับนะครับในเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ซึ่งทำให้ผู้ชายซึ่งมีอายุระหว่าง สิบแปด ปีถึง สามสิบห้า ปีแล้วก็ผู้หญิงด้วยนะฮะตั้งแต่อายุ สิบแปด ปีถึง ยี่สิบเจ็ด ปีเนี่ยแต่ว่าเขาใช้ข้อบังคับเฉพาะผู้ชายก่อนในช่วงนี้นะฮะยังไม่ได้ถึงขั้นเกณฑ์ผู้หญิงนะฮะตามกฎหมายนะฮะแต่ว่าเขาเกณฑ์ผู้ชายไปในช่วงแรกแล้วปรากฏว่าตั้งแต่กุมภาพันธ์ที่ที่ผ่านมาต้องมีการเกณฑ์ไปเยอะแล้วก็เลยมีสตอรี่แบบนี้นะครับที่นักข่าว บี บี ซี เขาไปพูดคุยกับผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งสามีนั้นเสียชีวิตในการสู้รบในเดือนมีนาคมเนี่ยสามีของผู้หญิงคนนี้เป็นหนึ่งในสองคนในหมู่บ้านซึ่งได้รับการเลือกเข้าไปร่วมโครงการเกณฑ์ทหารระลอกแรก ในขณะที่ผู้ชายบางคนก็มีที่หลบหนีแต่ส่วนสามีของเธอนั้นถูกส่งไปฝึกแล้วตอนนั้นก็เป็นครั้งสุดท้ายที่เธอได้พบปะกับเขาก็คือตั้งแต่เดือนมีนาคมปีที่ผ่านมานี้ นับตั้งแต่รัฐประหารปี สองพันยี่สิบเอ็ด ในพม่าซึ่งโค่นล้มอำนาจของรัฐบาลพลเรือนซึ่งมาจากการเลือกตั้งภายใต้การนำขององซานซูจี คณะรัฐประหารเผชิญกับการลุกฮือจากผู้คนหลายกลุ่มที่ยกระดับเป็นสงครามกลางเมืองเต็มรูปแบบเกิดขึ้นมาก่อนต่อระบอบทหารส่งผลให้ประชากรสองในสามของประเทศตกอยู่ภายใต้การควบคุมของฝ่ายต่อต้านส่วนประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้แห่งนี้ก็คือพม่าเนี่ยอยู่ภายใต้การปกครองของทหารและการปราบปรามมานานหลายทศวรรษโดยกลุ่มชาติพันธุ์และผู้ก่อความไม่สงบระลอกใหม่ก็เข้าถือครองดินแดนผลักดันให้กองทัพเดินไปถึงจุดแตกหักข้อมูลของสหประชาชาติชี้ว่านับตั้งแต่รัฐประหารในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ย ในพม่านี่มีผู้เสียชีวิตแล้วอย่างน้อย ห้าหมื่น ราย และมีผู้ซึ่งต้องพลัดถิ่นที่อยู่อาศัยไปมากกว่า สาม ล้านคนเป็น displaced person นะครับทั้ง internally แล้วก็ externally ผู้หญิงคนนี้นะฮะเขาให้สัมภาษณ์ บี บี ซี เขาบอกว่าในเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาเธอได้รับโทรศัพท์จากสามี แล้วเขาบอกเธอว่าถูกส่งไปที่รัฐกะเหรี่ยงซึ่งเป็นหนึ่งในพื้นที่สู้รบที่เข้มข้นที่สุดระหว่างกองทัพของเมียนมากับกลุ่มติดอาวุธชาติพันธุ์แล้วก็ตัวเขาก็บอกว่าเขาจะถูกส่งไปอยู่แนวหน้าเป็นเวลาสองสัปดาห์แล้วก็จะโทรมาหาอีกครั้ง เมื่อเขาได้รับการส่งตัวกลับมาที่ฐานทัพ นั่นเป็นข้อความแรกและข้อความสุดท้ายนะที่ ผู้หญิงคนนี้ได้รับจากสามีของเธอ ที่เธอเล่าให้ บี บี ซี ฟังนะฮะ แล้วในที่สุดในช่วงปลายเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่ทหารก็โทรศัพท์มาแจ้งเธอว่าสามีของเธอนั้นเสียชีวิตแล้ว แล้วเธอก็เล่าให้นักข่าว บี บี ซี ฟังว่าเธอเสียสติไปเลยตอนที่เจ้าหน้าที่พยายามปลอบใจ ด้วยคำพูดต่างๆนานา แต่ว่าเธอก็บอกว่าตระหนักได้ทันทีว่าชีวิตของเธอนั้นสิ้นสิ้นแล้วเช่นกัน อันนี้เป็นโฆษกของกองทัพเมียนมานะฮะซอบินตุนนะฮะพลตรีนะฮะซอบินตุน เช่นเดียวกันกับคนอื่นๆอีกหลายคนผู้หญิงคนนี้ได้รับคำมั่นสัญญาว่าจะได้รับเงิน เดือนของทหารเกณฑ์ของสามีของเธอแต่แต่เธออ้างว่าได้รับเงินเพียง หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาทหรือ เจ็ดหมื่น ยัต จากเจ้าหน้าที่หมู่บ้านตอนสามีถูกเรียกเกณฑ์ทหารครั้งแรกแต่นั่นคงไม่ใช่ประเด็นละนะฮะ ในเมียนมา บี บี ซี รายงานว่าทหารเกณฑ์ที่มักไม่ได้รับการฝึกและไม่มีการเตรียมตัวมักจะถูกส่งไปยังพื้นที่ขัดแย้งโดยได้รับการสนับสนุนเพียงเล็กน้อยครอบครัวของพวกเขามักไม่ได้รับแจ้งข้อมูลเกี่ยวกับแหล่งที่อยู่ของพวกเขาด้วยมีผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งสูญเสียลูกชายในการสู้รบไม่ได้รับข่าวคราวจากลูกชายเลยหลังจากที่ถูกเกณฑ์ แล้วเธอเองก็บอกว่าลูกชายของเธอก็ไม่เคยปรารถนาที่จะเข้ารับราชการทหารแต่ว่ามันจำเป็นในรอบนี้ต้องการหาเงินมาดูแลครอบครัวด้วยแล้วก็โดนบังคับด้วยนะฮะ แล้วเธอก็บอกว่าตอนนี้เธอต้องดิ้นรนกับสุขภาพที่ย่ำแย่ พึ่งพาลูกสาวคนเล็กที่ต้องหาเลี้ยงดูครอบครัวเธอบอกว่าเธอแค่อยากเห็นหน้าลูกชายนะฮะไม่มีแรงใจที่จะเผชิญหน้ากับเรื่องเหล่านี้ตอนนี้ อันนี้เป็นภาพกันตูวินนะฮะกันตูวินนี่เขาถูกส่งไปอยู่ แนวหน้าหลังฝึกทหารเกณฑ์โดนเกณฑ์ไปแล้วก็ฝึกสามเดือนแล้วก็ถูกส่งไปอยู่แนวหน้าคนรุ่นใหม่ชาวเมียนมาจำนวนมากใช้มาตรการรุนแรงเพื่อต่อต้านคำสั่งเกณฑ์ทหารกันตูวินวัย ยี่สิบ ปีผู้มาจากศูนย์กลางการค้าของเมียนมาอย่างกรุงย่างกุ้งถูกเกณฑ์เข้าไปเป็นทหารเนี่ยนะฮะแล้วก็เข้ารับการฝึกเป็นเวลาสามเดือนพร้อมกับคนอื่นทั้งหมด สามสิบ คนได้เขาบอกว่าตอนที่ฝึกนั้นเป็นการฝึกซึ่งทรหดมากพวกเขาถูกขู่ว่าใครจะพยายามที่จะหลบหนีก็จะถูกเผาบ้านทิ้ง หลังจากการฝึกเสร็จเขาเกลียดกองทัพยิ่งกว่าเดิม ไม่มีสต็อกโฮล์มซินโดรมนะฮะ ในระหว่างการเดินทางไปยังแนวหน้าภาคตะวันออกของประเทศตัวตัวคนนี้กันตูวินเนี่ยนะฮะเขาเห็นโอกาสในการหลบหนีพร้อมกับเพื่อนทหารเกณฑ์อีกสองคน เมื่อขบวนรถของพวกเขาหยุดลงกลางทาง เขาก็เลยบอกว่าเขาวิ่งออกไปท่ามกลางความมืดขณะที่พวกเขากำลังยุ่งกับการตรวจสอบความปลอดภัยอยู่เขาก็วิ่งไป อย่างที่ไม่หยุดนะฮะจนกระทั่งพลบค่ำ แล้วเขาก็เล่าให้ฟังว่าในช่วงตอนที่หนีเนี่ยบางจุดเนี่ยเขาหมดแรงเขาหยุดพักแล้วก็ผลัดกันนอนแล้วก็เฝ้ายามชายหนุ่มทั้งสามก็โบกหาโบกมือหารถบรรทุกเดินทางไปยังเมืองอองมันซึ่งเป็นตำบลแห่งหนึ่งในรัฐทางตอนใต้โดยกันตูวินก็เข้าร่วมรบกับกองกำลังพิทักษ์ประชาชนหรือ People's Defense Forces หรือ พี ดี เอฟ แทน ซึ่งเป็นขบวนการต่อต้านรัฐที่มีโครงสร้างหลวมๆส่วนคนอื่นๆที่หนีมาพร้อมกันก็ไปตามเส้นทางชีวิตของตนเองอ่ะ ปรากฏว่ากันตูวินเนี่ยถูกเกณฑ์ไปแล้วฝึกกับกองทัพทัดมาดอนะฮะฝึกเสร็จเกลียดกองทัพตนเองมากขึ้นในระหว่างการลำเลียงเจ้าหน้าที่เนี่ยก็กระโดดลงจากรถแล้วก็หนีไปพอหนีไปเสร็จไปเจอ พี ดี เอฟ ซึ่งเป็นกองทัพฝ่ายต่อต้านเลยร่วมรบกับกองทัพฝ่ายต่อต้านเลยเออให้มันรู้ไปสิ ต้องสปิริตแบบนี้ <laughs> นะฮะเอางั้นแสดงว่าจริงๆอยากเป็นทหารแต่ว่าอยากเป็น กับฝั่งตรงข้ามนะฮะหรือโดนเกณฑ์เข้าไปอยู่ฝั่งตรงข้ามหรือจริงๆแล้วอาจจะเป็นทางเลือกซึ่งเลือกเดินหลังจากที่พอไปฝึกทหารกับกองทัพทัดมาดอแล้วยิ่งเกลียดเกลียดก็เลยคราวนี้เลยร่วมรบกับฝ่าย พี ดี เอฟ เลยแต่เอาเป็นว่าไอ้นโยบายเกณฑ์ในพม่าเนี่ยมันไม่ work นะฮะไอ้คนที่โดนเกณฑ์เข้าไปก็ไม่ได้อยากที่จะรบให้ สามคนที่เขาหนีเนี่ยสองคนก็หนีไปแต่ว่าหนึ่งคนก็คือกันตูวินเนี่ย ไปร่วมกับ พี ดี เอฟ ไปรบกับ พี ดี เอฟ ก็ปรากฏว่า พี ดี เอฟ และกลุ่มต่อต้านอื่นๆมีจำนวนเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆเนื่องจากคนหนุ่มสาวจำนวนมากผิดหวังกับรัฐบาลทหารแล้วก็เริ่มหันไปจับอาวุธขึ้นมาต่อสู้เองส่วนเยาวชนหลบหนีเข้าประเทศไทยก็มีนะฮะถ้าคุณดูภาพของ Getty Images นี้เนี่ย บี บี ซี เขาก็ดึงมาประชาชน มาขอวีซ่าที่หน้าสถานทูตไทยหลังรัฐบาลประกาศเกณฑ์ทหารภาคบังคับนะฮะซึ่งอันนี้น่าจะเป็นภาพเก่าแล้วนะฮะ อ้าวจริงๆแล้ว คนพม่าเข้าไทยได้เลยไม่ใช่เหรอเพราะว่าเป็นอาเซียนด้วยกันไหนบอกอาเซียนเดินทางเข้ากันเข้ากันได้โดยที่ไม่ต้องขอวีซ่า อย่างไรก็ดีนะฮะ รายงานชิ้นนี้ใน บี บี ซี เขียนต่อนะผมจะอ่านต่อเขาบอกว่าถึงแม้ว่าผู้ชายจะเป็นเป้าหมายหลักของการเกณฑ์ทหารในพม่าแต่ผู้หญิงก็ได้รับผลกระทบเช่นกัน ผู้หญิงวัยสิบ ยี่สิบปีคนหนึ่งจากกรุงย่างกุ้งละทิ้งความฝันที่จะเป็นล่ามภาษาจีนเพื่อเข้าร่วมกองกำลังปฏิบัติการพิเศษหรือ Special Operation Force เอส โอ เอฟ ซึ่งเป็นหน่วยหนึ่งในกองกำลัง พี ดี เอฟ แล้วก็เธอก็เลยบอกว่าเป้าหมายของเธอตอนนี้คือหยุดเผด็จการทหารสร้างสันติภาพให้กับคนรุ่นเธอเธอก็เลยไปร่วมกับฝ่าย พี ดี เอฟ อันนี้คือฝ่ายซึ่งไม่เห็นด้วยกับการที่กองทัพทัดมาดอเกณฑ์แล้วถึงเวลาประเมินแล้วว่าไปร่วมรบกับอีกฝั่งหนึ่งไปช่วยงานอีกฝั่งหนึ่งฝ่ายต่อต้านเนี่ยน่าจะดีกว่าเพราะว่ามันจะทำให้มีโอกาสเอาชนะทหารพม่าคราวนี้น่าสนใจว่าแม้ว่าผู้หญิงคนนี้เลือกที่จะอยู่ในดินแดนบ้านเกิดของตนเองต่อไปเนี่ยอีกหลายคนเนี่ยใช้วิธีการหลบหนีออกออกจากประเทศไปแล้วนะฮะมีคนหนึ่งเป็นวิศวกรนะฮะคือผมเข้าใจว่าชื่อในรายงาน บี บี ซี มันเป็นชื่อสมมุติอะผมก็เลยไม่อ่านเพราะว่าถ้าชื่อสมมุติก็ไม่รู้จะอ่านไปทำไมมีที่เป็นวิศวกรเดินทางถึงประเทศไทยเมื่อมีการเกณฑ์ทหารเขาอยู่ในไทยโดยการใช้วีซ่าการศึกษา แล้วก็บอกว่าเป็นเรื่องยากที่จะหางานที่ถูกต้องตามกฎหมายทำที่เหมาะกับคุณวุฒิที่เขาจบวิศวกรรมศาสตร์มา เขาต้องการที่หางานทำให้เป็นวิศวะในเมืองไทยได้แล้วกระทรวงมหาดไทยเราให้ work permit ได้ไหมอ่าไม่ได้ นะฮะซึ่งควรจะให้ หลายคนที่หลบหนีสงครามเข้ามาในไทยอย่างมินมินนะครับ คนนี้นะฮะที่เป็นวิศวกรเนี่ยลงเอยด้วยการเป็นแรงงานขั้นต่ำแรงงานค่าจ้างขั้นต่ำเจ้าหน้าที่ของทางการไทยเข้มงวดมากขึ้นในการจับกุมผู้อพยพผิดกฎหมายและตอนนี้หลายคนต้องเผชิญกับการถูกเนรเทศหากถูกจับได้เอ้า เห็นคนไทยชอบด่าทรัมป์แล้วทำไมทำตัวเหมือนทรัมป์อ่ะ ผมจะบอกท่านผู้ชมที่ชอบวิจารณ์ทรัมป์กับนโยบาย immigration ของเขาเนี่ยนะฮะ นโยบาย immigration ของเราเนี่ยนะฮะที่ทำกับชาวพม่าเนี่ยนะฮะหนักกว่าที่อเมริกาทำกับคนซึ่งลี้ภัยเข้าสหรัฐเยอะ คือเอาจริงแล้วอย่างน้อยเนี่ยคนพม่าเขามีความชอบธรรมในการอพยพย้ายถิ่นฐานมาอยู่ไทยชั่วคราวเพราะมันมีสงครามกลางเมืองที่นั่นและมันอันตรายถ้าเขาจะอยู่ต่อ แต่ว่าคนซึ่งอพยพเข้าสหรัฐเนี่ยนะฮะซึ่งผมก็ไม่เห็นด้วยนะที่อเมริกาจะมานั่งรวบแล้วก็ส่งออกคือรถบัสในแบบที่เลือกปฏิบัติเลือกเฉพาะชาวฮิสแปนิกอะไรอย่างเงี้ย แต่อย่างน้อยเอาจริงแล้วในหลายกรณีเนี่ยคนซึ่งเข้าไปอยู่ในสหรัฐอย่างไม่ถูกต้องตามกฎหมายเนี่ยเขาไปด้วยเหตุผลทางเศรษฐกิจไม่ใช่เพราะว่าลี้ภัยสงครามนะฮะเพราะฉะนั้นเอาจริงแล้วความชอบธรรมของคนพม่าซึ่งจะเข้ามา หลบภัยสงครามในไทยชั่วคราวแล้วก็ ขอเรียนของงานทำเนี่ยมันเป็นเรื่องซึ่งมีความชอบธรรมสูงกว่าเพราะว่าถ้ากลับไปมันไม่ปลอดภัยจริงๆมันแตกต่างกันนะฮะเงื่อนไขที่กลับไปแล้วไม่ปลอดภัยกับเงื่อนไขที่กลับไปแล้วก็แค่แค่หางานทำยากหรือหรืออยู่ในประเทศซึ่งมีความยากจนสูงอะไรเงี้ยนะฮะ ก็มินมินคนเนี้ยเขาเป็นวิศวกรแต่เขาต้องมาเป็นแรงงานค่าแรงขั้นต่ำเนี่ยเขาบอกว่า เขากังวลว่าเมื่อวีซ่าของเขาหมดอายุลงเขาจะต้องอยู่ในประเทศไทยอย่างผิดกฎหมาย เป็นห่วงเรื่องค่าครองชีพไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากหางานใช้แรงงานทำ อันนี้ผมต้องขอแสดงความเสียใจกับพระท่านมินมินนะฮะวิศวกรชาวพม่าที่มาลี้ภัยอยู่ในไทยแล้วต้องมาทำงานเป็นแรงงานค่าจ้างขั้นต่ำเนี่ยผมเสียใจด้วยเพราะว่าบังเอิญคุณไม่มีหม่อมหลวงณัฐกรเทวกุลเป็นผู้นำประเทศนะฮะเพราะว่าถ้าหม่อมหลวงณัฐกรเทวกุลเป็นผู้นำของประเทศไทยเนี่ยผมก็จะออกคำสั่งนะเป็นการนิรโทษกรรมย้อนหลังนะฮะสองปีเลยมีผลกระทบต่อทุกคนในแง่บวกสำหรับคนพม่าซึ่งหลบภัยเข้ามาในไทยคุณจะมีโอกาสเข้าถึงโอกาสในการได้สัญชาติ หรือไม่อย่างน้อยคุณจะได้ work permit ชั่วคราวทุกคนนะฮะ ผมจะเอาเยี่ยงอย่างของอดีตประธานาธิบดี Republican ที่ทำตัวได้ดีในเรื่องนี้แล้วก็ไม่ได้ทำตัวเป็น nativist และคนคนนั้นคือใครล่ะโรนัลด์ เรแกนจริงๆแล้ว Republican เมื่อก่อนเนี่ยเขาไม่ได้เป็น nativist เขาไม่ได้เป็นคนซึ่งประเภทแบบ jingoistic จริงๆแล้วบุชกับเรแกนเนี่ยเป็นตัวอย่างที่ดีทรัมป์เป็นตัวอย่างที่ไม่ดีในประเด็นเกี่ยวกับเรื่องของผู้อพยพ ไปแสดงความเกลียดชังจนเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีแล้วพอคนอื่นมาแซวปอร์โตริโกก็บอกว่าไม่รู้จัก ด้านมืดของทรัมป์นั้นมีจริงนะฮะ นะด้านบวกของทรัมป์คือมองว่าสงครามในต่างแดนไม่จำเป็นฐานอเมริกันไม่ต้องไปรบในอิรักไม่ต้องไปรบในยูเครนไม่ต้องไปรบในซีเรียทรัมป์เป็น isolationist นั่นคือด้านบวก แต่ด้านมืดเนี่ยคือทรัมป์มีความเกลียดชังในจิตใจต่อชาวฮิสแปนิกซึ่งย้ายถิ่นฐานเข้ามาอยู่อย่างไม่ถูกต้องตามกฎหมายแทนที่คุณจะเห็นใจเขา แล้วก็มินมินเขาบอกว่าคนไทยมีสิทธิ์ก่อนและสิทธิของพวกเขาได้รับการคุ้มครองในขณะที่เจ้าของธุรกิจชาวไทยมักจะเอาเปรียบแรงงานข้ามชาติที่ลักลอบทำงานอย่างผิดกฎหมาย เขาเขาบอกว่าเขายังเห็นวิศวกรชาวเมียนมามาทำงานผิดกฎหมายและได้รับเงินเดือนเพียงประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท ซึ่งใกล้เคียงกับเงินเดือนของแรงงานข้ามชาติโอเค ก็ความที่ระบบไทยไม่ได้เอื้อให้เขามี work permit อย่างเป็นเรื่องเป็นราวเนี่ยไม่ proactive เรื่องนี้แล้วมันก็จะมีคำอธิบายว่ามันก็มีขั้นตอนในการขออนุญาตได้ใช่ไงฮะขั้นตอนมันน่ารำคาญฮะมัน cumbersome ฮะ เอาจริงผมจะบอกท่านผู้ชมว่านโยบาย immigration ของไทยเนี่ยเป็นนโยบาย immigration แบบที่ทรัมป์เนี่ยอยากได้ แล้วประเทศไทยเป็นประเทศซึ่งขอสัญชาติยากมาก ยากมากนะฮะ impossible ยากกว่าโลกตะวันตกเยอะ ขอสัญชาติฝรั่งเศส ขอสัญชาติสหรัฐ ขอสัญชาติสวีเดนนี่ง่ายง่ายกว่าขอสัญชาติไทยเยอะ เพราะฉะนั้นของเราเนี่ยเข้มงวดมาก แล้วก็โหดมากนะฮะแต่ว่าเห็นชอบไปด่าทรัมป์กันนี่นะฮะ